กับเจ้าซัมซุงเครื่องนี้ครับ ซัมซุงสามสิบสอง นิ้ว อาการเสียบปลั๊กปุ๊บเปิดติดครับ ติดแล้วก็ สักพักเครื่องมันจะดับครับ เรามาชม การซ่อมดูครับว่าจะแก้ปัญหายังไง
หลังจากนั้นครับหลังจากนั้นก็คือมันจะดับ ดับสนิทเลยเหลือแต่ไฟ standby ครับ เหลือแต่ไฟ standby แล้วก็ ถ้าเรากดปุ่ม ปุ่มเปิดปิดเครื่อง กดยังไงมันก็ไม่มีสัมผัส รู้สึกได้เลยครับ กดยังไงก็ไม่ทำงาน ทีนี้เรามาเช็ค อ่าเรามาเช็คไฟ ของสวิตช์ตัวนี้ครับว่าสวิตช์ตัวนี้ทำงานอยู่ไหม อ่าจิ้มตำแหน่ง สายดู เห็นมิเตอร์ไหม แล้วก็แล้วก็เรากด เรากดตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ ไม่ถึงกัน ตำแหน่งนี้ไม่ถึงอันนี้ไฟเลี้ยง สามจุดสองเก้า โวลต์ อ่าเมื่อกดตำแหน่งนี้ เมื่อเมื่อเมื่อวัดเช็คตำแหน่งนี้ปรากฏว่ามีแรงไฟ เคลื่อนอยู่นะครับจากจาก สามจุดสองเก้า กลายอ่ากลายเป็นดังภาพนะครับก็แสดงว่า อ่าณเวลานี้ก็คือสวิตช์ ทำงานอยู่ครับปุ่มนี้ทำงานอยู่ก็มีการเอ่อเคลื่อนเคลื่อนไหวของแรงไฟอยู่นะครับ จะทำยังไงดีครับสักครู่ครับ เดี๋ยวจะแก้ปัญหากัน ก็หลังจากนั้นก็เรา มาเช็คส่วนไฟไฟต่างๆ หนึ่งจุดแปด โวลต์มี สามจุดสาม โวลต์มี แล้วก็ไฟหลัก ไฟหลักมีไหม ไฟหลักก็มีไฟ ห้าจุดสาม ก็มี ห้าจุดสาม ไฟหลัก สิบสอง โวลต์ก็น่าจะมีอยู่ สิบสาม โวลต์ก็มีโอเคครับไฟครบทุกอย่าง เดี๋ยวจะมี ก็สรุปว่าเครื่องนี้ ตอนแรกเปิดติด ปกติ ครับมีภาพมีเสียง พอมันร้อนสักแป๊บหนึ่งเครื่องมันจะดับแล้วก็จะเปิดไม่ติดอีกต่อไป จับดู ซี พี ยู ค่อนข้างที่จะร้อนครับ สรุปก็คือ ซี พี ยู เสียครับ เราจะมาเปลี่ยน บอร์ดกันเลยยกบอร์ดกันเลยแล้วจะมาดู ผลลัพธ์กันครับ แล้วแล้วเราก็มาแกะบอร์ดเพื่อที่จะเปลี่ยนกันครับ แกะไม่ยากครับ แกะไม่ยาก เพราะว่าใช้สายเป็น connector ถอดถอดถอดนะครับ โอเค แล้วก็เอาบอร์ด มาเปลี่ยนกันเลย บอร์ดอื่นมาเปลี่ยนกันเลย ใส่น็อต เอาปิดน็อต ใส่สองตัวก่อน แล้วลองเครื่องดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง แป๊บหนึ่งพี่น้องปิดเครื่องขยายแป๊บหนึ่ง ใส่ตำแหน่ง connector ของสวิตช์ ปุ่มกด อ่าตรงนี้เสร็จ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  แล้วก็เสียบสายเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ โอเคแล้วเรามาดู ว่าจะเป็นจังได ติดไหมใช้ได้ไหม โอเคหลอดติดแล้วครับ ดูภาพกัน มีภาพบอ โอเคอยู่ในโหมดทีวี กดฟังก์ชันปึ๊บ ไปทางด้าน Input กดโอเค กดค้างออก เดี๋ยวเอาใหม่ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อน โอเค ปึ๊บมีภาพบอ โอเคมีภาพครับสวยแจ่มอลมอารามงามตา นางเอกครับที่สวยผู้แสดงที่สวย อืมภาพโอเคนะครับแต่ว่าเสียง แย่เลยครับดูลำโพงครับสภาพลำโพง ดูสภาพลำโพงแหกหมดแล้วครับ แปร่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 แล้วครับด้านนี้ก็เหมือนกัน เสียงอู้อี้อู้อี้บูบี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลำโพงครับแล้วก็จะมาลองเครื่องกันครับ โอเค จบตอน เรื่องลำโพงเนี่ยผม หาแล้ว ไม่มีครับ หาไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่างั้นซ่อมลำโพงกันวะเอ่อขอไปซ่อมลำลำโพงกันดีกว่า คิดไปคิดมาผมว่าน่าจะทำวิธีนี้ได้ นั่นก็คือเอาเทปใสครับปิดที่หน้าลำโพงครับ แล้วก็รูดๆหน่อยให้กระดาษ หน้าลำโพงติดกับเทปใสครับ ดังภาพที่ผมทำอยู่นะครับนะ ลองทำดู รีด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 ให้มันติดกันครับให้มันติดกับ หน้ากระดาษลำโพงอันนี้นี่ผมทำเสร็จแล้วครับเนี่ยทำอย่างนี้ครับ เอ่อทำให้เรียบเรียบแล้วก็ให้กระดาษ ติดกับเทปใส ให้สวยงาม แล้วก็ เท่านี้นะครับ <laughs> ง่ายๆ <laughs> เราจะมาลองเสียงกันดูครับว่าเป็น
และนี่คือ
ประการใดบ้าง
หลังจากที่ผมได้แก้ปัญหาลำโพง ที่ขอบเปื่อยครับ ที่ขอบเปื่อยแล้วก็โดยการเอาเทปใส ปิดเข้าไปครับ ปิดหน้าเลยปิดหน้าเต็มๆเลยครับ ทั้งสองดอก แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันว่าโอเคครับเสียงปกติดังได้ปกติครับ ไม่ผิดเพี้ยน ก็เป็นอันว่าแก้ปัญหานี้ไปได้อีกหนึ่งเปราะแล้วครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมี มีลำโพงเปลี่ยนก็เปลี่ยนจะดีกว่าครับอันนี้คือเป็นการแก้ปัญหา เฉพาะหน้าที่แก้กันไปได้ครับผม ทีวีรุ่นนี้ก็จะเป็น แอล จี สามสิบสอง ยู เอ สามสิบสอง เอฟ สี่ศูนย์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  เอ บี นะครับ ก็หลังจาก ซ่อมลำโพงกันแล้วเปลี่ยนบอร์ดกันแล้วปิดฝาหลังแล้ว ก็เรามารับชมภาพ กันดู ชมภาพแล้วก็ฟังเสียงกันดูอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปที่ดีที่มีประโยชน์แล้วก็พัฒนา เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆไป นะครับภาพเป็นยังไงบ้างครับสวยครับสวยงามอารามตา ไม่มีปัญหาอันใด ส่วนเสียงครับเสียง
คุณผู้ชม รถรุ่นไหนมาแรงแซงทางโค้ง ติดตามได้ในรายการ Fast and Passion
เดี๋ยวผมจะลดเอ่อผมจะเร่งเสียงสักหน่อยนะครับ ว่าเปิดไว้เสียงเบามาสักครู่ ดูว่า ลำโพงจะแตกไหม
ทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้งาน
ไหนล่ะที่เปิดปุ่ม
ไม่ต้องเจาะหลังคา
โอ้เด้อยู่ขวามือด้านล่าง
เอส ซี จี Solar Roof Solutions ปีใหม่นี้คนไทยของขวัญแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพ้แค่ไม่ใช่ก็ออกให้ให้เราให้เราเท่ากับแช่งแช่ง
โอเคเนาะ เสียงก็โอเคอยู่นะครับ คลิปนี้ แค่นี้ครับสวัสดีครับ